สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้เรามาทำนายกันดีกว่าว่า ดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ เพื่อนๆสามารถดูคลิปย้อนหลังได้นะคะ คลิปอื่นๆ ถ้าเกิดว่าเราจะเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ถือเป็นคำทำนายได้เหมือนกันนะคะ โดยไพ่จะแบ่งออกเป็นกองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม และกองที่สี่ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ ค่ะ เรามาฟังคำทำนายกันนะคะ ในส่วนของกองที่หนึ่งมาแล้ว ใครที่เลือก โอ้โห ดูกองที่หนึ่งอ่ะ ไพ่สัมพันธ์กันมากเลยอ่ะ <laughs> ดูสิ โอเคค่ะ ในส่วนของกองที่หนึ่งนะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินนะคะ เพิ่งมองว่าของดวงคุณนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนแบบว่าอุปถัมภ์นะคะ รวมถึงอาจจะเป็นแบบว่าคอยช่วยแบบว่านำทาง ชี้ทาง หรือไปเป็นเพื่อนในการทำสิ่งต่างๆนะคะ ก็เลยมองว่าในเรื่องของการเงินของคุณน่ะไปได้นะคะ มีคนสนับสนุนแล้วกัน อ่า ในเรื่องของการงาน การงานนะคะ ก็ต้องระวังในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ในที่ทำงาน หรืออาจจะหมายถึงว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอาจจะหมายถึงพึ่งพาเพศตรงข้ามได้ เขาอาจจะให้ความรักความเอ็นดูกับเราได้เช่นกันนะคะ รวมถึงเวลาเราคุยงานกับในส่วนของเอ่อ หุ้นส่วนหรืออาจจะหมายถึงลูกค้าอย่างเงี้ย ถ้าเราคุยดีลกับฝ่ายตรงข้ามอะค่ะ เพิ่งมองว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้เหมือนกันนะคะ แต่ทีนี้ก็ก็ต้องระวังเหมือนกัน เพราะนี่มันโยงมาจะถึงไพ่ใบนี้ ไพ่ใบนี้ในเรื่องของความรักอะค่ะ ความรักมันหมายถึงว่าถ้าท่านมีคู่เนาะ ก็โอเคอาจจะเป็นช่วงของการว่าไปเที่ยวไปสังสรรค์ไปพักผ่อน แต่อีกกรณีหนึ่งก็ต้องระวังเหมือนกันในเรื่องของความรักในที่ทำงานที่จะโยงไปยังถึงชีวิตส่วนตัวของคุณได้เลยนะคะ หรือเขาเรียกว่าอาจจะได้พบแฟนจากที่ทำงานก็ได้ด้วยนะ อ่า สำหรับคนที่ยังโสดนะคะ อีกประการหนึ่งคุณอาจจะแบบว่าอยากจะพบเจอใครหรืออาจจะอยากเจอใครในกรณีที่แบบว่าไม่ได้จริงจังก็ได้เช่นกัน ก็นี่เมื่อเราเป็นโสดใช่ไหมล่ะ แต่เรามีความสัมพันธ์อ่ะ เออ นะคะ ก็ส่วนไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่าบางทีคุณนะคะ เป็นประเภทแบบชอบลอง ชอบแบบอะไรที่มันแบบ เออ ยังไม่ต้องชัดเจน แต่ขอลองดูก่อนว่าไปกันได้ไหม การทำงานมีความสุขไหม การเงินอย่างนี้ที่ทำไปลงทุนอย่างนี้โอเคหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยนะคะ คุณจะเป็นประเภทแบบ ไม่ ไม่ใช่หมายความว่าเฮ้ยต้องรออะไรให้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วทำ แต่คือทุกอย่างอาจจะมาจากประสบการณ์ชีวิตหรือสิ่งที่คุณเจอก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่สองนะคะ เพิ่งเลือกกองที่สี่นะคะ เพื่อนๆเลือกไว้ล่วงหน้า เสียวเหมือนกันตอนเลือก <laughs> ลุ้นค่ะในส่วนของกองที่สี่การเงินมาแล้วค่ะ การเงินนะคะโอ้โหเขาเรียกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมีความสามารถหลากหลายนะคะในเรื่องของเงินสามารถที่จะหารายได้ได้ค่อนข้างแบบดีอะแต่ทีนี้คือมันจะต้องหาต้องทำนะคะเพราะเห็นว่าเขามีอาวุธครบมืออะมีทั้งดาบมีทั้งอะไรคันธนูมีทั้งใส่เกราะทั้งอะไรเนาะแล้วก็เตรียมความพร้อมการแต่งชุดอะไรต่างๆก็ไม่ได้ว่ายากจนนะคะดังนั้นน่ะถือว่า นำสิ่งที่มีก่อให้เกิดรายได้แล้วกันนะคะ ถ้าเกิดท่านไหนแบบว่าเฮ้ยรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อ คุณต้องคิดว่าคุณอ่ะชอบอะไรมีความสามารถอะไรเช่นบางคนชอบทำอาหารเห็นป่ะเดี๋ยวนี้ข้าวกล่องอ่ะเพิ่งไปดูคลิปน่ารักมากคลิปใน TikTok สั่งคือลืมปิดลืมปิดร้านค้าไงแล้วทีเนี้ยคนมาสั่งประมาณเที่ยงคืนหรือตีสองไม่รู้อ่ะเขาแบบช่วยกันทำสี่ห้าคน <laughs> เออแบบก็สนุกดีคือเขาบอกว่าเปิดครั้งแรกไงเออแล้วก็ออเดอร์แรกอะไรเงี้ยเออเนี่ยเห็นไหมคะทุกอย่างมันมีโอกาสได้หมดเนาะนั่นแหละดึงดึงสิ่งที่เรามีสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานการงานเห็นว่าโอ้ประสบความสำเร็จได้เขาเรียกว่าถึงแม้จะเหนื่อยถึงแม้จะใช้เวลาแต่ในที่สุดคุณก็ได้รับปริญญาเห็นไหมคะก็คือความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดีลงานกับลูกค้า การทำงานกับเพื่อนฝูงหรืออะไรต่างๆในสังคมในที่ทำงานต่างๆถือว่าโอเคนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะก็มองว่า เอ่อต้องระวังเหมือนกันเนี่ยระวังเช่นแบบเอ่อการผิดลูกผิดเมียหรือการมีความสัมพันธ์กับคนอื่นที่ไม่ใช่หรือบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าชีวิตคู่มันเหนื่อยมันท้อเหมือนตกนรกอะไรอย่างนี้ก็ได้นะดังนั้นนะคะเออมีอะไรค่อยๆคุยกันเขาจะได้เข้าใจคือบางทีคนเรามันไม่สามารถที่จะอ่านใจกันได้ถูกต้องไหมคะมันไม่เหมือนละครไงดังนั้นน่ะเออเราก็ต้องแบบถ้าไม่พูดอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่รู้อย่างเงี้ยค่ะลองค่อยๆปรับค่อยๆจูนนะคะทำให้ดีที่สุดก่อนที่จะตัดสินใจอะไรไปนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดคุณอาจจะรู้สึกว่า มีความรักรู้สึกทุกข์ระทมหรืออาจจะแบบว่ามีแต่ปัญหาอะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้สนใจเรื่องช่วงนี้นะคะ ไพ่รวมถึงบางทีอาจจะมีคนที่แบบว่ามีอำนาจมาคอยตัดสินใจไงในเรื่องของความรักของคุณก็เลยทำให้คุณแบบยังไม่มี อ่าไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า คุณก็ต้องระวังเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่ามันพังทลายทุกอย่างมันไม่ได้แบบว่าเป็นไปอย่างที่คิดแต่เห็นปะในเรื่องของการเงินกับความสำเร็จของคุณออกมาดีการงานดังนั้นถ้าถามพึ่งอะเรื่องไพ่ใบนี้ที่ออกมาเตือนพึ่งมองว่าในเรื่องของความรักมากกว่านะเออดังนั้นเนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองคิดเยอะๆก่อนที่จะทำอะไรลงไปนะคะ อ่ามาดูกันในส่วนของกองที่สามค่ะ กองที่สามในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเร็วขึ้นนิดนึงเนาะเดี๋ยวไม่ทัน TikTok เอ่อการเงินของคุณเพิ่งมองว่าอาจจะนิ่งๆนิดนึงนะคะเป็นช่วงที่ถ้าหนึ่งนะทำเกี่ยวกับเรื่องพวกรีสอร์ทบ้านพักโอเคแต่ถ้าไม่ใช่อะค่ะเพิ่งมองว่าอยู่เฉยๆอย่าเพิ่งลงทุนทำอะไรเพิ่มนะคะเป็นช่วงแบบว่าคิดวิเคราะห์ก่อน ในเรื่องของการงานอ่าเรียกว่ามีคนมาคอยช่วยเหลือมีคนเมตตาผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของ ความรักสำหรับท่านที่มีคู่รู้สึกไม่ชอบเลยอ่าอาจจะเจอคนที่แบบมาเบียดเบียนญาติพี่น้องหรืออาจจะหมายถึงสามีอย่างเงี้ยนะคะหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกอึดอัดรู้สึกแบบอยากหันหน้าหนีก็ได้ด้วย หรือบางครั้งแบบว่ามาคอยแบบเบียดเบียนเงินเราเบียดเบียนในส่วนของความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ส่วนท่านที่ยังโสดคุณมองรู้สึกว่า ยังไม่เจอคนที่ใช่อ่ะไอคนที่เข้ามาก็เป็นคนที่แบบว่าไม่ใช่สเปคหรือว่าไม่ใช่แบบว่าที่ต้องการเลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรไพ่อยากบอกว่า ใจเย็นๆทุกสิ่งทุกอย่างอะค่ะเดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเห็นปะมันจะมาแบบว่าเหนือสิ่งที่คิดเหนือความคาดหมายเลยเห็นไหมเออดังนั้นนะคะการเงินถึงแม้คุณจะนิ่งๆแต่มันก็จะเป็นช่วงจังหวะของชีวิตไงทุกอย่างมันมีกราฟนะคะมันไม่มีอะไรที่ว่าจะเป็นจุดสูงสุดแล้วมันจะไม่ลงเหมือนกราฟหุ้นอ่ะคุณไปดูเหอะพอมันขึ้นสักพักเดี๋ยวยังไงมันก็ปรับฐานอย่างนั้นนะคะ แต่ทิศทางระยะยาวก็คือว่ามันยกฐานขึ้นไงแต่ช่วงนี้อาจจะแบบแกว่งๆอะไรประมาณนี้นะคะก็เหมือนชีวิตคนเราเนาะเออ อ่ามาค่ะกองสุดท้ายนะคะคือกองที่สี่เพิ่งก็เลือกกองนี้นี่รอบนี้ได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณด้วย โอ้โหแต่แบบดูภาพใบที่สาม ค่ะในเรื่องของการเงินการเงินนะคะพึ่งก็มองว่า เรียกว่าได้รับความแบบอะไรอะคนที่มาเป็นลูกค้าส่วนใหญ่อาจจะหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบเอ็นดูเราเมตตาเราช่วยเหลือเราก็ได้ด้วยหรืออาจจะหมายถึงว่าการที่เราช่วยเหลือคนอื่นนะคะก็คือสิ่งดีๆจะตอบแทนมาได้ อีกประการหนึ่งเพิ่งมองว่าเจ้าที่เจ้าทางอาจจะช่วยเหลือคุณได้นะนะคะเพราะว่าตรงนี้มันก็คือหมายถึงศาลพระภูมิได้ด้วยอืมแต่เขาก็ใจดีช่วยเราแหละ อ่าในเรื่องของการงาน การงานเพิ่งมองว่าทำอะไรให้มันถูกกฎถูกระเบียบนะคะหรือไหว้ท่านท้าวเวสสุวรรณช่วยเป็นการเสริมดวงก็ได้ด้วยถ้าคุณรู้สึกอึดอัดรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแต่มองว่าจะได้เงินจากในสิ่งที่ทำในในในเรื่องของงานการดูแลต่างๆมองว่าสำเร็จได้นะคะเพราะท่านท้าวเวสสุวรรณก็คือท่านกูเวนเนี่ย ก็เป็นในส่วนของเอ่อบริวารเป็นผู้หัวหน้าของฝ่ายยักษ์อะค่ะใช่เป็นหนึ่งในจตุโลกบาลทั้งสี่เนาะเออท่านชอบดอกกุหลาบแดงนะคะ ความรักอันนี้ต้องระวังเลยระวังในเรื่องของการที่ว่า อาจจะมีเอ่ออะไรที่มันแบบผิดลูกผิดเมียอะไรเงี้ยหรือมีผู้หญิงอื่นหรือนอกกายนอกใจเนี้ยต้องระวังนะคะสำหรับท่านที่มีคู่ดังนั้นน่ะในเมื่อเรารู้อะค่ะเราก็เอ่ออาจจะต้องการหรืออาจจะมีการตรวจสอบหรือมีการคุยข้อตกลงกันไว้ก็ได้ในการใช้ชีวิตนะคะเพราะแต่ละครอบครัวไม่เหมือนกันไงอ่าแล้วก็ในเรื่องของท่านที่ยังโสดคุณอาจจะรู้สึกว่าแบบว่า ใช้ชีวิตแบบสบายๆมีความสุขดีกว่ายังไม่คิดจริงจังกับใครก็ได้นะคะหรือถ้าเจอคุณอาจจะรู้สึกว่าเจอคนไม่ดีเจอคนเจ้าชู้เลยไม่อยากจะมีก็ได้ ไพ่อยากบอกอะไรเห็นปะไพ่บอกว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนที่ว่าได้รับโอกาสนะคะ พรสวรรค์อ่าพรสวรรค์บางครั้งก็มาจากพรแสวงนะถ้าคุณไม่ทำมันก็ไม่ได้ถูกต้องไหมคะเหมือนเพิ่งเงี้ยนั่งตบยุงอ่านนิยายไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> ใช่ไหมเราก็ต้องหัดเรียนรู้อะไรต่างๆนะคะแต่พึ่งก็ถือว่าพักผ่อนแล้วกัน แต่เหมือนหมายถึงเพื่อนๆอะเนาะเราก็ต้องทำนะคะถ้าเออเขาให้เขาให้โอกาสให้ความรู้ให้พรสวรรค์อะไรมาคุณทำสิ่งเหล่านั้นให้เกิดประโยชน์มันก็จะแบบว่าการเงินการงานชีวิตของคุณก็จะมีความมั่นคงก็มั่งคั่งมากขึ้นนะคะค่ะยังไงผึ้งก็ขอบคุณมากๆเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะในส่วนของเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยนะคะไว้เจอกันใหม่นะก็สนใจดูดวงก็ติดต่อมาได้ค่ะที่เพจดูดวงผึ้งน้อยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ